ต้อนรับในวันนี้นะคะ ในนามตัวแทนส่วนราชการหน่วยงานธรรมชาติที่หายาก มีเขื่อนจุฬาภรณ์นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิต
ก็อยากเรียนเชิญท่าน นอกจากนี้นะคะ ในอำเภอคอนสารอาจารย์แพทย์นะคะ แล้วก็อาจารย์หมีนะคะ
ของการ
ที่
ทำอาหารปลอดภัยตามนโยบายของท่านนายอำเภอนะครับ แล้วก็ท่านของทางเทศบาลคือของหน่วยงานหลายๆอย่าง
ที่จะมานำทำนววิถี
ป่าหมากอุดม รื่นรมเขื่อนจุฬาภรณ์สะออนทุ่งกะมัง มนต์ขลังทุ่งลุยลายนะคะ
สิ่งที่เป็น เหมือนสิ่งที่เป็นทางท่านเจ้าคณะ อำเภอของเราได้
เป็นไง
สร้างบ้านแปลงเมือง ของคอนสารนะคะ แล้วก็ให้คงอยู่จนทุกวันนี้ ก็อยากจะเชิญชวนท่านนะคะถ้าท่าน มี โอกาส
Khon San was once a part of the Phu Khiao District, but was separated during the Buddhist era 2501. From then on, Khon San was one independent district with its own government. You can find a 700-year-old Buddha statue. At this point, allow me to thank all of you who come here today.
แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
จิ้มเลย ตาเชิญ
ไม่ว่าจะเป็นวัดเจดีย์ที่มีพระประธาน
เชิญเชิญเชิญ
700 ปี คู่เมืองคอนสารน้ำผุดทับลาว น้ำผุดนาลาว ซึ่งมีน้ำใสไหลเย็นตลอดทั้งปี ในโอกาสที่ท่านได้มาเยี่ยมเยือนชาวอำเภอคอนสารในครั้งนี้ พวกเราในนามตัวแทนของชาวอำเภอคอนสาร รู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และขอกราบขอบพระคุณในโอกาสนี้ด้วย ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
อนุญาตกราบเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ ดร.จินตนาพร วัฒนาธรมอบรางวัลให้แก่น้องๆทั้ง3คนด้วยค่ะบนเวทีนะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอตัวแทน1คนมารับลูกตัวแทน1คน ใครก็ได้เอาหนูก็ได้ตัวแทนนะคะ ดังนี้นะคะ 1นางสาวลลิพัฒน์ศรีหาบุตร 2นางสาวปรีเป็นตัวแทน1คนนะคะ ขอตัวแทน1คนนะคะ รับมอบรางวัลนะ
เที่ยวคอนสารมีทั้งมอนทั้งไม้มีทั้งอาหารการกินหลายอย่างข้อเนี้ยข้อป่ามีเบิด สวย มีแต่คนงาม ปลาหลัดคนดึงไม่อยู่ในแห่งกว่า มาเที่ยวคอนซานเหรอแม่ เที่ยวขอนสาร มาเที่ยวคอนซาน เที่ยวขอนสารเด้อ เที่ยวคอนซานเด้อ หนักเขาสร้างอย่างบานยังอยู่เป็นยังเห็นมาแล้วแนวใดๆบ่อดยากว่าจะบ่
ยอดมะพร้าว ในส่วนยอดนะคะ แล้วคราวนี้เราก็เอาไปตากแห้งหรืออบให้แห้งค่ะ แล้วก็เอามา
มันจะง่ายแต่ไม่ง่าย ลุ้นลุ้น ลุ้นยิ่งกว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอ้สวยงามนะคะ สวยงามกำลังเริ่มสวยงาม ฝั่งนี้เป็นของนะคะ มีอะไรบ้างคะคุณครูประสาน
ครับก็ กลุ่มคนอินทรีย์วิถีไทยคอนสารนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เราเชื่อมโยงจากคนที่มีความรักความผูกพันกับเรากิจกรรมนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่นำโชว์วันนี้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ให้เป็น รูป ในนามของผู้ปฏิบัตินะครับ ก็ตั้งเราทำในเรื่องของการที่ตลอดจนถึงวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์เรื่องการเผาถ่านนะครับ ชีวมวลแล้วก็ทำปลูกผักนะครับปลูกผักอินทรีย์
ถั่วพลูนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ชื่ออะไรนะคะ คุณขวัญนะคะ ติดต่อได้ท่านไหนสนใจนะคะ ปลอดสารทุกอย่างนะคะ
จากผ้ากลุ่มของเราบ้านนาเขิน
เอามาทางนี้บ้าง
ราชฐานมนต์บังสวยงามล้ำค่าขอเชิญท่านมาเที่ยวเมืองคอนสาร มาแล้วมีสุขสำราญมาแล้วมีสุขสำราญ
อย่างนั้นเป็นไหมอย่างนั้นนะคะ เราก็มาฟอก มันจะมีการฟอก
ที่นวัตกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ตามวิถีอีสานนะคะ
ครับก็ขอ เราใช้คำว่าไทยคอนสารนะครับ เพราะว่าคนคอนสารเขาใช้สรรพยานามแทนตัวบุคคล
ไม่ถ่ายแล้ว
หยอกเล่น
ท่านศาสตราจารย์ดร.จิตนาพร วัฒนธร วนาคงคาพร้อมด้วยคณะ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็ กลุ่มปตท.ทุกท่านทุกคน ตลอดถึงท่านนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะ พี่น้องลูกหลานเยาวชนชาวคอนสาร อาตมาภาพพระครูนันทเจติยาภิรักษ์ เจ้าวาดวัดเจดีย์เจ้าคณะอำเภอคอนสาร ในนามคณะสงฆ์ถือโอกาสยินดีต้อนรับ ทุกท่านทุกคน ที่ เข้ามาเยี่ยมเมืองคอนสาร
ครับได้เลยครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ หนึ่ง
โอเค
อีกทีนะคะเอาเปลี่ยนท่าหน่อยยืนไปอย่างนี้นั่นแหละอย่างนี้
จะเป็นพิธีการ ขอลาภขอพรจากผู้เฒ่าผู้แก่นะคะเป็นประเพณีของไทยคอนสารบ้านเรานะคะขอเชิญทุกท่านนั่ง
ตั้งใจนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณพ่อปานเป็น
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิส
ที่เฝ้าบ้านที่อยู่ในบ้านนะคะ ออกมาร่วมค่ะ
Actually, Amanda, did you understand? No, actually, you have it near the seat of you.
ให้กระเด็นไปไกลที่สุด หัวนี้ค่ะ หัวนี้
You have to knock this one.
ให้ไกล ให้ไกลแบบว่าหนึ่งศอก ถ้าไม่ถึงหนึ่งศอกแสดงว่าหัวนั้นตาย ไม่ผ่าน
เดี๋ยวนะ
ถ้ายิงแบบ
อยากจะไหว้พระ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาข้างบน
แต่ที่สำคัญเนี่ยเธอ
แต่ว่ามันต้องเกินหนึ่งศอกหรือเปล่า นะพี่
ใช้มือค่ะ ใช้มือยิงเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาตอกให้เอามือแบ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.